สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ แปลงหญ้าซิกแนลเลื้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี ลูกค้า มารับเองนะครับ ลูกค้าจาก บุญทลิกนะครับ หาดทรายมูล พี่น้องทั้งบุญทลิกมาเอานะครับ มารับที่สวนกิโลกรัมละ5 บาทนะครับผม หญ้าอยู่บ้านโนนสนามตำบลตะโพนะครับอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรนะครับผม หรือส่งต่างจังหวัดนะครับกระสอบละ350 บาท รวมส่งนะครับ ปลายทางเพิ่ม20 บาทนะครับ หนึ่งกระสอบบรรจุ13 กิโลประมาณนะครับ13นะครับช่วงนี้ น้ำหนักก็13 กิโลนะครับปลูกได้16 คูณ 4 ตารางเมตรนะครับ ต่อหนึ่งกระสอบนะครับเป็นทำมาหลายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลูกค้ามา เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับว่าลูกค้าเอา จะกิโลครับไปสอบถามนะว่าเราเลี้ยงงัวตัวใดตัวไหนนะครับเนาะ โอเคครับ นี่นะครับผม ท่อนพันธุ์ที่เราจะเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ตัดรอไว้เลยนะครับ ผม เราใช้เครื่องตัดหญ้าแบบ มือจับอย่างนี้ครับ ไม่ได้ใช้รถนะ บางคนก็บอกให้รีวิวเครื่องตัดหญ้าหน่อยก็นี่แหละครับ แบบเครื่องทั่วไปนะครับ เดินตามครับผม ไม่ได้ใช้รถตัดนะครับ บางคนก็ว่าให้รีวิวว่ารถตัดให้ดูหน่อยนะครับ ไม่มีครับผม <laughs> ไม่ได้ใช้รถตัดเด้อพี่น้อง นี่ครับท่อนพันธุ์เอา นี่ครับ มีความ สวยงามนะครับท่อนพันธุ์ก็ พอดีนะครับ บ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปนะครับ นี่ครับเห็นบ่มันมีดอกก็ได้แต่มันหลีไปซื้อเห็นบ่มีดอกมัน โอเคครับผม เดี๋ยวเตรียมยาให้ลูกค้าก่อนครับผม มาเลยครับผม พี่น้องทั้ง บุญทลิกเขา นี่ครับ มาแล้วครับผมพี่น้องทางบุญทลิกนะครับมาเอายานะครับผม มาพร้อม เสียงหมาเห่ามันเนอะ ขี่ลงมาเลย ลงตรงนี้ครับขี่มาเลยขี่ลงเลยครับผม นี่นะครับ ลูกค้าเรียบร้อย250 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แดดให้ ค่าจากบุญทลิกนะครับ250 กิโลนะครับผม ว้าย พอแล้ว ครับ
ผมเสียงเอาครับผมได้อยู่ โอ้ย เอาอารอดที่ผ่านนี่รอบหน้านี่ต้องมีมาแท้บ่รอดดอกถ้าผมเอาลงนี่
ลองเบิ่ง มาอีกเพิ่มมาเรื่อยๆครับ
แม่นมันสิมาเรื่อยๆเพราะว่า
ก็น่ายเนี่ย
แม่นเพราะว่าถ้าผมไปเอาลงนี่ มีคนอยากได้รถอ่ะ <laughs> เพราะเขาก็จ้องอยู่เดียวว่าผมจะเอาพันหยังลงนะ
คนก็ว่า มันบ่มีฮากมันสิเกิดบ่
โอ้ย
มาเฮ็ดเนี่ยพยายามเป็นเอาที่
ของแจ๋วเนี่ย
ไถแล้วปั้นแล้วเรียบร้อยแจกน้ำใส่เอา
เออก็เดี๋ยวเว้ยนั่นละ
เลย ยายเบิดบาด
ที่แบบเล่านั่นล่ะครับ
เอาหล่ออันนั้น
เอาล่อก็ได้กันขี้ข้านก็ไม่ซาแล้วทาบภาพไปสิเลย
คนเอาอันคอPVC กิ่งกิ่งกิ่ง
อ๋อ
เออตามมันแหละ
กิ่งกิ่ง เอาพากันเฮ็ดอีหยังก็เลยว่าที่แรก
ผมเคยคลิปวิธีปลูกไว้อยู่แบบเล่านั่นแหละเบิ่งเขาเบิ่งก็ได้
ก็เลยว่า
ไม่คลิปวิธีปลูก
เอ้าถ้ากันเฮ็ดอีหยังก็ได้เยอะนี่คือเล่นขี้ตมบ่แม่นหน้าน้อยแท้ก็เลยว่าปลูกหญ้าเรื่อย
แรกๆก็จะมาห่วยปลูกขอนยาตัวก็จะมาอยู่
ก็บ่ได้ว่าดอก
ตอนแรกก็ว่าพี่บ่า
คิดว่า
เพราะว่า
หมดแล้วรัฐบาลเขาบอกเนี่ย
แต่วันนี้เราว่าจังไดเราก็ต้องว่าพากูไปเอาในหน้าเลยล่ะ
บ่มีผู้ใดว่าอันบ้าดอกอยู่แถวบ้านน่ะเพราะว่าเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เดี๋ยวนี้มันบ่มีนี่
มีอยู่เขาว่าหาธรรมศาสตร์หา
โอ้
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอีต่อให้
ครับครับฝากแน่ฝากแน่ <laughs> ฝากแน่ฝากด้วย ครับลูกค้าจากบุญทลิกนะครับผม
มาตัดเสาเสาเนาะมันเป็นแนวนี้บ่ได้ได้
ค้าจากบุญทลิกนะครับ
กูเมื่อยกูไปหาหา
เอาไปหาตลาด
มาไปปลูกให้งัวให้
เอาว่าท่านนี่แหละ
กล้วยครับงัวเรามีอยู่3แม่นะครับผม3-4แม่นะครับ
เจ้าโตลงไป
งัวงามหมดจ้ะ เฮ้ย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผม มาจะนำเสนอไอ้ลูกค้ามารับหญ้านะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับบางคนก็อาจสนใจนะครับก็มารับได้นะครับ ย้ำนะครับกิโลกรัมละ5 บาทนะครับผม รับที่สวนนะครับหญ้าอยู่บ้านโนนสนามครับตำบลตะหมูอำเภอเดชดมครับผมจังหวัดอุบลนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม หรือแบบต่างจังหวัดนะครับกระสอบละ310 บาทรวมส่งนะครับปลายทางเพิ่มอีก20 บาทนะครับน้ำหนักอยู่ที่13 กิโลนะครับบวกนะครับ แล้วแต่ กระสอบนะครับแต่ไม่เกินนั้นนะครับผม1กระสอบนะครับปลูกได้ประมาณ16 คูณ 4 ตารางเมตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแต่ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะนำเสนอหญ้า สายพันธุ์ต่างๆครับที่น่าสนใจครับทั้งที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็ การปลูกนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ แค่นี้แหละ